วันนี้มาออกโรงทานนะครับ ทำบุญให้กับผอ.สะอาดมะลิวัลย์นะครับ เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จัน วันนี้ก็ชมรมศิษย์เก่านะครับ แล้วก็คณะครูอาจารย์นะครับ ของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จัน นะครับ แล้วก็ ผู้ปกครอง ก็มาทำบุญกันนะครับทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผอ.สะอาดมะลิวัลย์นะครับ ที่บ้านหนองแว่น นะครับ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ
คนละอย่างเหรอ
เมื่อคืนไม่เห็นเข้ามานอนเลยนะไม่
อันนึง
อันนี้ที่แม่ออนโฆษณาอร่อยที่สุดในโลกเลยเหรอ ใช่
อร่อยที่สุดเลย
ที่ว่าโคตรอร่อยอ่ะ
เมื่อวานเนี้ยที่ว่ากล้วยโคตร
อันนี้ กล้วยทอดโคตรอร่อย หมูทอดโคตรอร่อย
ไม่มีชื่อร้าน ชื่อร้านอะไร
อ๋อมีแป้งตรงนี้ นี่ครับ
ขายแป้งเหรอ
มีแป้งมาสำหรับคนที่ อยากจะเอาไป
แล้วต้องวิธีทำต้องทำยังไง
วิธีทำก็ต้องไปผสมน้ำปุ่นใส แล้วผสมกะทิครับผม
แล้วขายจะไหน
อันนี้ขายในราคาทั่วไปก็คือถุงละ90 บาทนะครับ
แล้วมีก่อนแล้วมีก่อนมีมาก่อน
มีครับ
ตอนเขาจะเอา จุบกล้วยเนี่ย
ใส่กะทิ
น้ำอย่างเดียวแหละ
ใส่กะทิครับใส่กะทิ
ใส่หมูก็ได้เยอะก่อน
หมดเกี๊ยวครับอันนี้เป็นแป้งกล้วยทอดอย่างเดียว
คิวอันนี้มันผสมแล้ว
กะทิเป็นกล่องนี่ก็ได้
ใส่กะทิกล่องก็ได้ครับแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวหน่อย
อันนี้แป้งเปิดผสมแล้วเนี่ย
ครับผมอันนี้แป้งสำเร็จนะครับ
อันนี้ได้กล้วยกี่
ประมาณ2 หวี เพราะว่าหวีนึงมันก็ได้นักนะครับผม
อร่อย
หมูทอดกับกล้วยทอดอยู่ด้วยกัน
อร่อยแหละ มากินด้วยกันได้เลยนี่เจ๊แป้งเดียวกันก่อน
เอามาคนละแป้งครับผม อันนี้เป็นแป้งกล้วยทอดโดยเฉพาะเพราะว่ามัน
เอามือให้ถุงเหรอ
<laughs>
ไม่ต้องทอนไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน
เราขอซื้อแป้งนะ
อันนี้ยังแป้งมีอยู่ก่อน
แล้วมีถุงไหม ถุงใส่
ไม่ได้ถุงหิ้วมา
อันนี้มันแตกต่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องทอนฝากไว้ก่อนบุญมา
ได้ครับผม
รถจอดบนแม่ไปลงบนมัน
ขายถุงเท่าไหร่
ถุงละ90 บาทนะครับผมขายราคาเดียวที่ส่งฮะ เป็นราคาส่งเนี่ย
อร่อยต้องมาเที่ยวไม่ต้องกินข้าวเลย
เราเอาที่ขีบออกมา
ข้าว
น้ำปุ่นใส่นี่ใส่หม้อไหน
น้ำบุญใส่นะครับน้ำถุงน้ำบุญใส่ไป300 ml ครับผม 300 ml แล้วก็ กะทิก็300 ml
กะทิกล่องนะ
ครับ
อันนี้ไก่
แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวอย่างน้อย
อันนี้อะไรนะ อันนั้นสันนอกค่ะ เอาสันนอกอ่ะ
ขุยที่เราคั้นกะทิครับ
ทำไปมันฮ้อนให้
สามจัน
มากะทิกลางก็คือบ่ต้องแยกหัวแยกหาง
กะทิกล่องก็ได้เนาะ
ครับผม กะทิกล่องก็ได้ เพียงแต่ว่าต้องใส่น้ำหมุนใส่ตวย แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวตวยนั่นเหมือน
โคตรอร่อย
โคตรอร่อย
โคตรอร่อย โคตรอร่อยนี่คือลูกค้าเปิ้นหื้อฉายา
ขายที่ไหนคะ เชียงใหม่
ที่รวมโชคครับผม
ฮะ
ที่กาดรวมโชคครับ ครับ
รวมโชค
ครับ ครับ สันกำแพง
สันกำแพงตะนั้น
ห้างโมเดิร์นนะครับ หน้าห้างโมเดิร์นก่อนจะถึงอันบ่อสร้างครับ
ไปเรื่อยๆ ได้กินข้างใน
ค่ะ เยอะอยู่
อร่อย
ตัวนี้ครับ
นั่งคุยกับยายอ่อนอยู่บ่ อันนี้มันบ่เหมือนกันเพราะหยัง
อ๋อ ตังเพเป็นสันนอกหมู อันนี้เนื้อล้วนนะครับ แล้วก็ตังปุ้นนี่เป็นสามชั้นนะครับ หมูสามชั้น
สมัครจากเชียงใหม่มาเลยนะ
ครับผม
สุดยอด
ถ้าหมักเขาได้กี่วัน
อันหยังครับ
ถ้าหมักไว้ได้กี่วัน
เก็บได้ประมาณ 3 วัน แต่ต้องแช่น้ำแข็งตลอด
อ๋อ ถ้าหมักก็ต้องไปแช่น้ำแข็งด้วย
ครับผม หมักเสร็จแล้วก็แช่น้ำแข็งตลอด
มันจะเปื่อยล่ะ
มันคือเขาก็ทอดไก่ไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเกิน 3 วันก็จะออกเป็นแหนมละ
อ๋อ ตอนนี้เอาแม่ลงมาข้างล่าง แม่ได้สิ อยู่กับยายอภรณ์นะ เอาลงมาข้างล่างเลย เอามาม่วนอยู่ อยู่ข้างล่างม่วนกว่า
เดี๋ยวมากินกล้วยทอดบ้าง
อร่อย
อร่อยแต๊เนอะ กล้วยทอดนะ รสแต๊นะ
เดี๋ยวเราต้องเอานี่ไปเก็บก่อน เดี๋ยวจะลืม
อย่างน่ะ
แป้งครับ แป้งสำเร็จรูปอะ
ปกติขาย 250 วันนี้ขาย 95 บาท ลดราคาพิเศษ
อันนี้เป๋นจิ๊นนะ แหม ปุ้นน่ะ กล้วยทอดอยู่ปุ้นน่ะ เออ เอา เอาอันใดเอาไปเด้อ
เอาจิ๊นเนี่ยครับ
แต่ดัว
ปกติขาย 250 นะ วันนี้ขาย 95 บาท
ตลาด ราคาส่ง ตลาดไหนก็มีกันเจ้า
บะหมี่ อันนี้
อันนี้เอาไปได้ไหมคะ
แป้งนี่เป็นแป้งทำคนเดียว แต่ว่าขายออนไลน์
ตักเจ้า
มีเจ้าของ เจ้า ใครกลับมา
เจ้า
อันนั้นเป็นไก่ครับ
เออ อยู่ตังปุ้นน่ะ อยู่ตังปุ้นเนอะ
หันหน้าเข้าก็ได้มั้งเนี่ย
เนี่ย มาแล้ว มาแล้ว
หน้าเขานี่อยู่เลย
ไม่ทันเลยเนาะ
เบาเนาะ
มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว
เปิ้นนั้น เปิ้นทอดร้านนะ
จอฝีมือเชียงใหม่นี่
แต่น่ะ
เข้านู่นก็ได้เข้านู่นก็ได้เข้าได้เข้าเลย
เติมขนาดแล้ว
เข้านู่นได้เข้าไปเลย เดี๋ยวข้างหลังมาก็เข้านี่
เนี่ยก้อยอ่ะ
ยุบแล้วห้ามสัว
ว่ามันดีแต่ว่าฮะก็ตึมจังค่ะ
แม่นบอก
มันบอกยุบแล้วห้ามสัว ถ้ายุบเองนี่ห้ามสัว
อ๋อ
ยุบไปยุบมัน
ยุบได้แต่ห้ามสวด
ก็ยุบไปยุบมันนั่นก็แล้ว
ใช่
คนเชียงใหม่กับคนเชียงไฮ้อู้เหมือนกัน
แต่ ว่าไป
แต่มันยุบแล้วมือมันเปื้อนมันมีติดเจ็บเจ้า
นี่ นี่
โอ้ตัวใส่ถุงมือนี่มันมีถุงมือ
อ๋อ มันเป็นยังครับบ่เป็นยัง
เก็บกับเดียวก็ได้อ่ะ
อืม
ได้แค่นี้พอดี
เอาไปถอดใส่ตัวให้เขาไปอันนี้
มือเปิด
อ่ะ
ที่พูดประมาณ
ไป
นั่นชื่อประมาณ
โอ้แต่ละถุงมือก็มีแล้วเนาะ
นี่จิ้มไปมันอ๋อไปที่เขามันเนาะ
อะไรนะคะอ๋อ
เป็นประมาณ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ถุงมือมีแล้วมันเหมือน
อ๋อนี่มีกล้วยทอดด้วยเหรอคะ
มันอะไรยัง
นี่ยัง
เนี่ย
ไก่
นี่อย่างครับ
ฮะ
มีกล้วยทอดด้วย
ไก่
ทอดด้วยค่ะ
ใช้นี่
มีกล้วยมีมัน
อ่ะจะกินไก่กินกล้วยก่อน
แต่นี่ต้องให้เย็นหน่อยนะไม่งั้นนี่มันจะไม่กรอบ
แม่น เอาจิ้มหน่อย